สัญญาจะซื้อจะขายที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างระหว่างผู้จะซื้อกับผู้จะขาย เป็นสัญญาที่ผู้จะซื้อกับผู้จะขาย ต้องไปทำสัญญาซื้อขายเสร็จเด็ดขาดกันอีกครั้งหนึ่ง และเป็นสัญญาต่างตอบแทน เมื่อผู้จะซื้อยังไม่ได้ชำระราคาส่วนที่เหลือให้ถูกต้องครบถ้วนตามสัญญาให้แก่ผู้จะขายแล้ว สิทธิเรียกร้องที่จะให้ผู้จะขายโอนที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างตามสัญญาจะซื้อจะขายจึงยังไม่อาจบังคับกันได้ จึงยังไม่อาจจะบังคับให้ผู้จะขายไปจดทะเบียนโอนกันได้ ผู้จะซื้อจึงยังไม่อยู่ในฐานะที่เป็นเจ้าหนี้ของผู้จะขาย ตามความหมายในบทบัญญัติของประมวลกฎหมายอาญามาตรา 350 การกระทำของผู้จะขายที่โอนที่ดินที่จะซื้อจะขายพร้อมสิ่งปลูกสร้าง ดังกล่าวให้แก่บุคคลอื่นไป จึงขาดองค์ประกอบความผิดฐานของเจ้าหนี้ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 350 คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 3120/2559 ชมรมปรึกษาคดีฟรีทั่วประเทศ โดยทีมทนายความ ชปท ให้คำปรึกษา-ดุจญาติมิตร-ไม่คิดค่าใช้จ่าย โทรศัพท์ ปรึกษา เท่านั้น 0892142456 0837395555 0655312999 หากชอบช่วยกดไลค์ หากใช่ ให้กดแชร์ หาก you care ต้องกดติดตาม ขอบคุณค่ะ